ใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังพี่ลินจ้าพี่ก็เพิ่งตื่นนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปี ปาปีใช่ไหมคะ
วันนี้น้องมายเมฟเพิ่งตื่นนะคะกำลังคุยออแอออแอกับป่าปีอยู่เลยค่ะ
อารมณ์โกงจริง
นั่งลง
อารมณ์ดีนะคะ สุขสันต์วันหวยออกนะคะ วันนี้งวดนี้ คลิปนี้ถ่ายตอน หวยออกเนาะหลังหวยออกพอดีพี่น้องคะ
4:30ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่สิเว้าก็คือต้อง ขอโทษพี่น้องหลายๆนะคะ ที่งวดนี้ ให้น้องจับเม็ดข้าวแล้วไม่ได้บอก FC เนาะเพราะว่ากลัว เลขมันเคลื่อนแล้วก็กลัวไม่ถูกเหมือนงวดที่แล้วที่เราบอก34อะเนาะ
ย่านถูกเตะ
ก็คือแบบย่านแบบว่าคนน่ะซื้อมันก็ต้องมีความหวังอยู่แล้วไงพี่น้องก็ย่านแบบว่าบางคนน่ะบ่มีเงินไม่มีตังค์แต่ก็อยากเสี่ยงด้วยก็กลัวแบบไม่ถูกอะไรอย่างงี้นะก็เลยคิดนำเพิ่นงวดนี้น้องให้14ตรงๆนะคะ น้องจับเม็ดข้าวได้14เม็ดนะคะ
เอาหลูลูลูใช่ไหมคะ
<laughs> ทิพย์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพร้อมเพราะว่าทิพย์ก็ห่วงพี่น้องนำสินะ
โอ้ ดีเลยค่ะ
แล้วก็ทิพย์กลัวเลขมันเคลื่อนด้วยนะคะ
โอ้
ส่วนคุณแม่ก็ถูกอยู่นะคะ ก็ถูกนิดหน่อย
จูจูจู
<laughs>
โอ้จูจูจูใช่ไหมคะ
มาอัปเดตด้วยนะคะ มาดูความเจริญ้เติบโตของน้องนะคะ
โอ ปากปูปี
คุยกับพ่อ ตอนนี้เขาชอบเป่าปากแล้วนะคะ
ป่าปีดีใช่ไหม ป่าปีดีใช่ไหมคะป่าปีอะไรวะ
<laughs>
ป่าปีใช่ไหมคะ
เสียงสองพอพี่คุยกับลูกก็เสียงสองนะคะ
ป่าปี
เสียงสองเสียงสาม
ตะลุงปุงปิงใช่ไหมใช่ไหมคะ
<laughs>
โมโม
อยากคุยด้วย
โอ้ใช่ไหมคะ
เหมือนเป่าปากผมเห็นเขาเป่าปากก็อยากเป่าได้
จูสามมาซีบาลงปงปิงบังบังบังอยู่ไหนวะ
<laughs> ยังเฮ็ดหน้ายุ่งแท้
บังบังบัง
อืมเมื่อยเมื่อยเมื่อยท่า อืม
เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหมคะ สวัสดีป้าป้าน้าน้าหน่อยลูก
ท่านี้ก็ยุ่งกว่าเก่า
สวัสดีค่ะ
เอาท่าใด
สวัสดีคะ
เอาท่าใด่ เอาท่าใด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเป็นหมาแล้วนะคะ
วิ่งหมาเนี่ยค่ะ
นะนึกว่าลูกคนแบบไหนมันลูกหมาตะนี่ นั่นลูกหมาตะนี่ อู้
โอ้ เอาบรูตะเกลือไปล่ะ
ย อู้ คนสวยของหมาม
ชัวก็ลิงเนาะจื้อ
ี อีหมา <laughs> ยังคือเสือกะลิงเนาะ
ชัวก็ลิงเนาะ
<laughs>
พี่น้องบ่เคยเบิ่งสิบ่จัก มันเป็นฉากฉากหนึ่งในเทวดาท่าจะบ้องครับ
แล้วเป็นยังไงต่อวันนี้เปิดประตู
เปิดประตู <laughs> เปิดประตูหัว บัดนี้รถเพิ่นอยู่ค้อย รถเลาเพิ่นเบรกบ่มี ลิงก็นั่งเบิ่งอยู่เทิงต้นไม้ ไปเปิดประตูเพิ่นเอาล้อคัด เอาแนวมาคัดล้อไว้รถก็ไหลไป บัดนี้รถพอย่างไปรถประตูก็เลื่อนมาปิดนั่นนะ เอาไปเอามาลิงก็เลย
ชัวก็ลิงเนาะ
มีที่มา
<laughs> คนผาก <laughs>
อืม
ว้า
คนหหัว
ว ชัวก็ลิงเนาะ
เออ
โอ้
อยากคุย
ไอ้หน่อยมีน้ำมีแล้วจันเจ้าวะเนี่ย เออ จันตะโคลบ โคลบโคลบ
<laughs> พอมันก็ได้แต่ตลกมาเบา ไม่ชอบเป่าปากแล้วนะคะตอนนี้ทำตามแล้วนะคะ เห็นเราทำอะไรก็ทำตามแล้วนะคะตอนนี้
เอา ใช่ไหมคะ เอาไปดูดู
เออ
เดี๋ยวน้ำได้
พี่เช็ดน้ำลายให้ก่อนนะให้บัวมันสมัครน้ำลายอยู่
<laughs> มีหอยมามีกระปั๊มนมไว้ให้น้องนะคะ
จูจูจูมันจะปีปีเจีย
ไม่อมค่ะไม่อมสกปรกนะคะ มีพี่มิลินก็โดนแซ่วันนี้ไหล
วันนี้มิลินก็จะนอนด้วยนะคะเพราะว่าเอาน้องมาดัดนิสัยก่อน
จูจูจูนะคะ
เพราะว่า อึงเหลือเกินใช่ไหมคะหนูลินไม่ฟังใช่ไหมคะ
หนูลินรู้เรื่องทุกอย่าง
รู้เรื่องทุกอย่างแต่
ยกเว้นอย่างเดียว
ไม่ทำตาม
ยกเว้นเรื่องที่บอก
ต้องให้อยู่กับเราละ เพราะว่าไปบ้านแม่เขาก็จะมีตายายเขาต้องให้ท้ายนะคะโอ้
ปูปูปู
ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะหนูเริ่มโตแล้วหนูมีน้องแล้วหนูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องเข้าใจไหมคะ เข้าใจหัวนะเพิ่นว่าบอกให้เว้าค่ะกับบ่เว้าเด้อพี่น้อง อุตส่าห์สอนไว้ให้เว้าค่ะกับบ่เว้าเข้าใจไหมคะเข้าใจว่าจั่งซี้จะไปไหมไปเพิ่นว่าเวลาชวนไปไส
ใจ
บีบีแต่เบิ่งยี่นี่โลด
อู้ <laughs> ทุกคลิปเลยนะนี่แหละพี่น้องเสาร์ที่ไปเมียนขี่เพิ่นเต็มเต็มเลยสองรอบกับมามี
เห็นหน้าเบ่งความ
มามีก็แอบหวังได้ว่ามื้อนี้มามีสิต้องถูกหวยแอบหวัง ก็ถูกจริงๆด้วยนะคะต้องขอบคุณน้องไมเมฟด้วยนะลูก
อุปกรณ์ปะปีก็เต็มโต๊ะอยู่เห็นบ่ล่ะ
บอ
ปะปีกำลังสิเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์
ขอบคุณต้อง ขอบคุณน้องไมเมฟด้วยนะลูกนะหมอมียิ่งไม่มีตังค์อยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคะ
ลีนแมวมัน่ออกแล้วตัวนี้ลีนแมวลีนแมวมอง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 
<laughs> นี่น้องไมเมฟตัวน้อยเงินแสนนะคะ
เดี๋ยวน้อย
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นไมเมฟตัวน้อยเงินล้าน นะคะ นะลูกเนาะ
แต่ไม่ใช่ขยี้ใบนะครับ
<laughs>
ขยี้ใบไม่เอาลูก
เหมือนเด่นน้ำลายอะ
ป่าพี่มี
เด้งเด้ง
ป่าพี่อยู่ไหน
ไม่มีความคล้ายของมามี่เลย ไม่มีความคล้ายมามี่เลย
หวยเหรอบอกเลย หนหวยหรือยัง
เฮ้ย ป่าปี้ใช่ไหม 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 ปังบังบังอยู่ไหนวะ
อืม
บังบังบังอยู่ไหน
คุยเก่งอะเด้พี่น้อง เพิ่งตื่นพอดีนะคะ
บังบังบังอยู่ไหนวะบังบังบัง
ครับปู <laughs> ตอนนี้เขาจะชอบติดพ่อเขานะคะ ชอบติดปะปี
อะไรบังบังบังใช่ไหม อ๋อ ป่าปีใช่ไหม ป่าปีใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
เออ
โอ้เรียนน้ำลายคักแน่แท้ลูก
<laughs>
เว้าเก่งเดี๋ยวมึงเนี่ยแต่ขี้เดียดนี่
เออ เอา
ไม่หยังพ่อกับแม่วางไหนก็ อีกืออีกือติบ่ <laughs> คือวางซั่น
<laughs> พี่น้องสิอ้าปากนำอยู่เนาะ ลุ้นเออหยอกกันนะ
<laughs> ลงหยอกนำบ่
บาบาปีปี
พี่พีใช่ไหม
<laughs> ว่ามันสิยาก
อึกแล้ววันนี้เรียกว่าอะไรสะอึก
อึกแล้ว นั่นศูนย์ในบาท บาปี บาปีปี โอ้ โอ้ เอานั่งนั่ง
อืม ได้หิวนมแล้วเหรอลูก หืม หิวนมแล้วมั้ง
เงียบ
ไมเมฟขา
เงียบ
เมฟขาดูมามีก่อนลูก
นี่ป้า
ไมเมฟขาตาย อะลูกใครบ่านี่มันลูกป่าปีแต่นี่ไม่ใช่ลูกหมามีใช่ไหมคะ อู้
อ้าวบ่สุดซ้ำ
<laughs> ว้า โอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่นสิหนหวยแล้วพี่น้องคะ
หุ่นหวย หุ่นหวยสะอึกแล้วบัดนี้
โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
จุ๊บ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 